สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวซีรีส์สามห้าแปดศูนย์นะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปรีวิวในรุ่นนี้กันนะครับ ผมจะขอเล่าประวัติเกี่ยวกับ Luminox เนี่ยเล็กน้อยนะครับ Luminox เนี่ยเป็นแบรนด์ Swiss made นะครับที่นำเข้าโดยบริษัทสีทองพาณิชย์ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายบ้านเราหรือว่าศูนย์ไทยนั่นเองนะครับ สีทองพาณิชย์เขาก็นำเข้าในแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับที่เราได้ยินบ้านเราจัดๆก็คือพวก Luminox Citizen อะไรประมาณนี้จริงๆมันมีอีกหลายแบรนด์เหมือนกันนะครับที่ทางสีทองเขานำเข้ามา Luminox เนี่ยถือกำเนิดมาจากหน่วย Navy Seal นะครับที่คือเขาก็ทำใช้กันเองนี่แหละ แล้วก็มันมีชื่อเสียงมาทางแบบค่อนข้างดี ทางบริษัทเนี่ยเขาก็คิดแบบเออเรามาขยายตลาดให้มันแบบเป็นครอบคลุมแบบ commercial จริงๆจังๆเลย มันก็เลยแบบยอดฮิตกันทั่วโลกเลยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ Luminox เนี่ยใครที่เคยใช้แล้วก็เคยมี เล่นอยู่เนี่ยผมรับรองได้ว่าเพื่อนๆจะต้องทราบคุณสมบัติแล้วก็จุดเด่นของ Luminox ดีอยู่แล้วหนึ่งก็คือความเบาความทนทานนะครับอายุการใช้งานที่นานแล้วก็ คือมันมันทนอะแล้วก็ แบบเป็นนาฬิกาสายลุยทางการทหารอย่างแบบจริงๆจังๆได้เลยนะครับคือไม่ว่าจะผลิตออกมาแบบไหนนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวขอบตัว gas light ที่เทียมอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเรืองแสงได้ตลอดเวลาเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆเลยมันก็เลยถือกำเนิดขึ้นในหมู่แบบยอดนิยมนะในคนในคนกลุ่มแบบเล่นปืนหรือว่าเป็นทหารตำรวจอะไรพวกเนี้ยที่เขาจะชอบในแบรนด์แบรนด์นี้กันนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆตัวที่ผมหยิบมาเนี่ยจะใช้ชื่อรุ่นว่า เอ็กซ์ เอส สามห้าแปดหนึ่ง นะครับก็นี่นะครับ เอ็กซ์ เอส สามห้าแปดหนึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยจะมาในรูปแบบของหน้าดำแล้วก็จะมีในตำแหน่ง ต่างๆเนี่ยจะใช้จุดสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสองรุ่นด้วยที่ยอดฮิตนะครับตัวนี้จะเป็นในคือเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาแบรนด์ Luminox ซึ่งในคอลเลคชันเนี่ยจัดว่าเป็นในคอลเลคชันที่ขายดีมากๆนะครับ รวมถึงบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับเพราะว่าในคอลเลคชันเนี่ยทำออกมาในหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายรูปแบบมากๆเดี๋ยวผมจะคัดมาให้เพื่อนๆสามรุ่นนะครับที่เป็นในคอลเลคชันนี้แล้วก็ขายดีนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตัวนี้จะทำออกมาเป็นลักษณะหน้าดำและขีดขาวนะครับซึ่งจุดเด่นต่างๆเนี่ยการอ่านค่าเวลาของเขาเนี่ยอ่านค่าค่อนข้างง่ายแล้วก็ตัวเรือนที่ดูแบบสมบุกสมบันค่อนข้างแบบดูบึกบึนนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับแต่น้ำหนักของเขาเนี่ยเบามากๆนะครับเบาเพียงแค่เท่านี้เองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าใครที่กำลังตามหานาฬิกาสายลุยอยากได้เบาๆหน่อยเนี่ยผมว่า Luminox เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้เดี๋ยวผมเริ่มไปทีละข้อเลยนะครับอย่างแรกเลยก็ก็อย่างที่บอกครับน้ำหนักเบาน้ำหนักเบามันมาจากอะไรมันมาจากตัวเรือนนะครับที่ทำออกมาเป็นคาร์บอนผสมพลาสติกหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น Carbonox นะครับอันนี้คือเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Luminox เองเลยนะครับก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงกว่าสแตนเลสด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็จะทำออกมาเป็น Protect Crown แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราใช้งานเม็ดหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเม็ดมะยมเลยนะครับอันที่สามคือตัวกระจกที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบ hard mineral crystal นะครับหรือเอาง่ายๆเราจะเรียกว่า hard เหล็กก็ได้ ถ้าอ่าไม่ใช่ถ้าสิทำไมเราไม่เรียกว่าเป็น Hardlex เลย จริงๆอ่ะ Hardlex ที่เราเรียกติดปากกันในนาฬิกายี่ห้อต่างๆ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะ ก็มันเป็นคล้ายๆมันเป็นเป็นชื่อ ทางการทางการตลาดของเขานะครับ มันมีลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่า Hardlex เนี่ย อ่ามันจริงๆอ่ะเจ้ากระจก Hardlex มันคือเป็นกระจกเคลือบแข็งนั่นเองนะครับ ทาง Luminox เขาจะใช้คำว่า Hard Mineral Crystal แทนนะครับ ซึ่งก็แปลได้เลยว่าเป็นกระจกแบบเคลือบแข็ง ซึ่งกระจกแบบนี้มันก็ทนรอยขีดข่วนค่อนข้างพอสมควร แต่ก็ไม่เทียบเท่าแบบ sapphire นะครับ ก็ตัวนี้จะทำมาอยู่ในรุ่นประมาณระดับกลางๆนะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็ถ้าเทียบกับราคาของแบรนด์ Luminox ที่ทำออกมาก็อยู่ในระดับ range กลางๆนะครับ ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกนะครับ อยู่กลางๆ นะครับ ส่วนตัวเริ่มต้นของทาง Luminox เนี่ยก็จะเริ่มต้นประมาณหมื่นนิดๆขึ้นไปนะครับ หมื่นเอ็ด หมื่นสอง หรือว่าอาจจะ เก้าพัน กว่าบาท แล้วก็รุ่นที่แพงสุดของเขาก็อาจจะอยู่ที่ สองถึงสามหมื่น บาทนะครับ ส่วนในตัวเนี้ยอยู่ในราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆ ตัวกระจกก็ยังทำมาออกแบบแนวแบบกลางๆนะครับ ไม่ถึงกับเป็น sapphire นะครับ แล้วก็ในรายละเอียดของหน้าปัดนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือหน้าปัดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์แบบพิเศษนะครับ ก็คือถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะเห็นเจ้าการทำพื้นหน้าปัดเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นแบบพ่นทรายหยาบๆนะครับ ก็ให้ feeling เหมือนเป็นนาฬิกาทางการทหารอย่างจริงๆจังๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งเข็มวินาทีที่อยู่ในตำแหน่งสามนาฬิกาเนี่ยนะครับที่มันกำลังเดินเนี่ยก็ทำออกมาเป็นเข็มสีแดง เพื่อที่จะให้เราสังเกตได้ง่ายว่าตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งวินาทีที่กำลังเดินอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งที่เข็มยาวตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาเนี่ยคือเข็มจับเวลานะครับ ซึ่งมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลัก ของ Chronograph เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แบบโดยส่วนใหญ่แล้วนาฬิกาส่วนใหญ่ Chronograph ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข็มวินาทีของเขาเนี่ยจะเล็กนะครับ แต่ Luminox เนี่ยถึงแม้จะเล็กเขาก็ทำสีออกมาให้เราดูได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในตำแหน่ง หกนาฬิกาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็จะทำเป็นตัวจานวันที่สีขาว แล้วก็จะมีตัดขอบสีขาวมาด้วยทำให้เรามองวันที่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่ง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็จะมีลงไว้ตั้งแต่ ตำแหน่ง สิบสามนาฬิกา แล้วก็โดดมาเป็น ตำแหน่ง สิบหกนาฬิกา ซึ่งซึ่งตัวเข็มตัวเข็มนาทีเนี่ยมันวางอยู่นะครับนี่นะครับเป็น สิบหกนาฬิกานะครับ แล้วก็โดดมาเป็น ยี่สิบนาฬิกา แล้วก็โดดมาเป็น ยี่สิบสามนาฬิกา เนี่ยนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมดึงเข็มออกมาเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เข็มวินาทีมันก็หยุดเดินละนะครับ มันคือการให้เข็มวินาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปในตำแหน่งเดิมอย่างเงี้ย มันก็จะเดินเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นหลักๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเนี้ยมันจะดูแล้วมันค่อนข้างที่จะมีความหนาพอสมควรนะครับ แต่ผมว่าการอ่านเวลาของเรือนเนี้ยค่อนข้างที่จะดูง่ายมากๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ ชื่นชอบในนาฬิกาสายลุยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับ สองร้อย เมตรของเขาเนี่ยก็คือผ่านการรับรองมาแน่นอนแล้วคือ สองร้อย เมตรจริงๆนะครับก็ถ้าเราสังเกตตัวเรือนจะเขียนว่า สองร้อย เมตรด้วยนะครับคือมีความเท่อยู่ในตัวด้วยนะแล้วก็ฝาหลังของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำออกมาเป็นแบบ สองร้อย เมตรนะครับแต่ตัวฝาหลังเนี่ยก็ยังเป็นระบบขันเกลียวด้วยน็อตสี่ตัวนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับการขันเกลียวแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับการกันน้ำทุกๆอย่างนะครับซึ่งเพื่อนๆสบายใจหายห่วงได้เลยว่าเออไม่จำเป็นต้องเป็นระบบเม็ดขันเกลียวก็ได้อาจจะเป็นแค่แบบขันน็อตยึดอะไรประมาณนี้มันก็โอเคละนะครับซึ่งอันนี้ผ่านการรับรองมาหมดแล้วนะที่สองร้อยเมตรนะครับให้เพื่อนๆสบายใจหายห่วงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อที่ห้านะครับก็คือเป็น Swiss made นะครับไม่ได้ผลิตจากที่อื่นนะครับเป็น Swiss made ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะครับที่เป็น caliber ที่เป็นจากลอนด้านะครับแล้วก็ถ่านเนี่ยก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ของจุดเด่นของทาง Luminox ก็คือแท่งเรืองแสงของเขานะครับก็เป็นแท่ง gas light ที่บรรจุสารทิเทียมไว้นะครับซึ่งตัวนี้จะมีอายุยาวนาน ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับในการส่องแสงของเขา ยี่สิบห้า ปีนี้คือเขาการันตีที่ ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียวนะหมายถึงว่า แท่งตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้แสงช่วยนะครับเพื่อนๆสามารถ ไม่จำเป็นต้องเอาออกแสงแล้วก็เอาเข้าที่มืดมันถึงจะสว่างเข้มๆซึ่งตัวนี้ไม่ไม่เป็นผลกับตัวตัวแท่งตัวนี้นะตัวนี้มันจะสว่างได้ด้วยตัวของของมันเองเลยนะครับซึ่งการสว่างของเขาเนี่ยก็จะไม่สว่างแบบจัดเหมือน Lumibrite นะครับหรือว่าเป็น Super-LumiNova อะไรทั้งนั้นนะครับมันจะสว่างแบบอ่อนๆให้เราแบบมองเห็นได้คนเดียวนะครับอันนี้ย้ำเลยนะครับว่าคนเดียวนะครับคือถ้าเกิดเราไปที่มืดจัดๆจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นถึงความสวยงามของทางที่มันเป็นสารทิเทียมตัวนี้แล้วก็มันส่องสว่างออกมานะครับคือมันสวยงามมากนะครับแล้วก็มันเห็นได้เฉพาะตัวเราแค่คนเดียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นนาฬิกาคอนเซปต์ทางการทหารเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวขอบ bezel เนี่ยก็ทำออกมาเป็นทั้งหมดหกสิบคลิกนะครับก็คลิกหนึ่งก็ หนึ่งนาทีนะครับคลิกหนึ่ง หนึ่งนาทีนะครับหรือเราจะใช้เป็นวินาทีก็สุดแล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้นะครับซึ่งแต่ละคลิกเนี่ยก็จะตรงขีดเป๊ะๆเราไม่จำเป็นต้องมาดูคลิกตำแหน่งเราแค่หมุนแล้วก็ฟังเสียงเอามันก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือคอนเซปต์ทางการทหารเช่นเดียวกัน ก็พิกัดตัวเรือนเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างๆนี้นะครับสรุปรวมทั้งหมดนะครับ ก็บอกได้เลยว่านาฬิกา Luminox เนี่ยมันเป็นนาฬิกาทางการทหารเต็มรูปแบบ เลยก็ว่าได้นะครับคือไม่ว่าจะจะ ชอบแนวทางการทหารหรือว่าชอบสายลุยหรือว่าเราชอบในคอนเซปต์ของนาฬิกาเนี่ยผมว่านาฬิกาเรือนนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเป็น Swiss made ที่ราคาที่จับต้องได้มากๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าก็คือตัวหน้าสีดำนะครับตัวนี้จะรหัสจะลงท้ายจุด บี โอ มานะครับก็จะเป็น เอ็ก เอส สามห้าแปดหนึ่ง เหมือนกันแต่จะลงท้ายด้วยจุด บี โอ ตัวนี้จะมาในคอนเซปต์ที่เป็นสีดำทั้งหมดดำของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูเวลา ดูเวลายากพอสมควรนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ในในที่มืดหรือตอนกลางคืนเนี่ยก็สองเรือนนี้ก็จะไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกในแนวโซนแบบมืดๆหน่อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบอะไรแบบมืดๆผมว่าตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Collection สามห้าแปดศูนย์ เลยก็คือจะเป็นตัวดำแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะจุด อี วาย นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นจุด อี วาย ตัว ตัวนี้นะครับ เป็นจุด อี วาย คล้ายๆเป็นรุ่น special ของเขานะครับ ในราคาที่ทำมาเท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆเป็นตัวสีดำนี่แหละนะครับ แต่มันจะตัดขอบเป็นสีแดงมาแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้ก็คือ ในเข็มจับเวลาเนี่ยก็จะเป็นเข็มลักษณะเป็นเข็มสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยจะมีลงตัวเลขไว้เป็นสีแดงจนถึงตำแหน่ง ยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนคอนเซปต์การใช้ chronograph ต่างๆเนี่ยตัวเข็มวินาทีของทาง Luminox จริงๆเนี่ยจะอยู่ทางตำแหน่ง สาม นาฬิกาที่มันกำลังเดินนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งสิบตำแหน่ง หก นาฬิกาเนี่ยก็จะมีวันที่บอกนะครับ ใครที่ต้องการนาฬิกา Luminox สายลุยแล้วก็อยากได้ ตัวหน้าปัดที่ชัดๆนะครับ แล้วก็ ดูเวลาดูวันที่อะไรง่ายๆเนี่ยก็ต้องเป็นตัวขีดขาวนี่แหละ ผมว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์ Luminox อย่างจริงๆจังๆเลย แล้วก็อ่านค่าเวลาค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Luminox นะครับ ก็เวลานาฬิกาเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดบ้านเรานะ Luminox เนี่ยมันเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ อย่างอย่างถ้าเกิด เอาข้อแขนคนบ้านเราอย่างผมเนี่ยประมาณ หก นิ้วถึง หกจุดห้า นิ้วใส่เรือนเนี้ย feeling ของการใส่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณแบบ ค่อนข้างที่จะเต็มแขนนะครับ คือเต็มแขนเลยนะครับ มันประมาณเป็นนาฬิกา oversize เล็กๆเลยนะสำหรับใครที่แบบเออชอบชื่นชอบนาฬิกาแบบออกสปอร์ตหน่อยนึง หรือว่าชอบนาฬิกาสายลุยที่น้ำหนักเบาๆเนี่ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำหูสายมาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะ หูสายเรือนนี้จะทำมาค่อนข้างที่จะพิเศษสำหรับสำหรับกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เพราะมันจะมีลักษณะเป็นรูสองรูนะครับล็อกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการ ตำแหน่งการ วางสายเนี่ยก็ทำได้อย่างมีเอกลักษณ์นะครับ ในตำแหน่งของตัว หูยางตรงนี้ก็จะอยู่ล็อกไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนได้นะครับ มีช่องของมัน แล้วก็ในห่วงแยกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาใส่ก็จะออกประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่ามันก็เป็นนาฬิกาออกแนวแบบลุยๆอะ แล้วก็น้ำหนักผมใส่เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันเบามากๆ แล้วก็เหมือนเราไม่ได้ใส่นาฬิกาเลยนะครับ หูสายตัวนี้ทำออกมาค่อนข้างกว้างอยู่นะ อยู่อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ มิลเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครที่ ไม่ชอบสายที่แบบค่อนข้างที่จะมีความกว้างนิดนึงเนี่ยผมว่าข้อแขนที่เหมาะกับเรือนเนี้ย คนใส่นะน่าจะอยู่ประมาณ สิบเก้า เซนติเมตรขึ้นไป หรือว่าประมาณ เจ็ด นิ้วขึ้นไป ผมว่าใส่เรือนนี้กำลังสวยกับตัวเรือน สี่สิบห้า นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Luminox ใน Collection สามห้าแปดศูนย์ นะครับ หรือว่าเป็น Collection Navy Seal Chronograph นะครับ โอเค ยังไงวันนี้ผมก็ฝากเจ้าตัว สาม ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบในแบรนด์ Luminox มากขึ้นนะครับนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะ สวัสดีครับ